ในเรื่องนี้เล่นเป็นใครครับพี่ครับ
ก็เป็นพ่อของขวัญครับพ่อของขวัญกับอ่านครับพ่อพระเอกื
อ ม
เออพ่อนางเอก
เป็นพ่อนางเอกเป็นพ่อนางเอก
พระเอกด้วยเพราะอ่านมีสองคู่ไงอ่านก็เป็นพระเอกด้วย
อ๋อใช่ใช่คู่สอง
ครับผม
นะฮะ
ครับ
ลำบากใจไหมครับที่ต้องมีลูกสาวสวยขนาดนั้น
อ๋อไม่ลำบากใจครับก็เคยร่วมงานกับน้องเขาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อของ Prakotkarndee นี่ สองเรื่องที่สองเรื่องที่สามแล้วครับผม
เรื่องที่สองแล้วก็ได้ตังค์ไปเยอะแล้ว
<laughs> ไม่หรอกครับ
นึกแล้วรู้สึกหนักใจไหมครับที่ คนที่เล่นเป็นเพื่อนของลูกสาวเนี่ย อ้วนหัวตั้ง นะลำบากใจไหมครับ
ไม่ไม่ลำบากใจครับในเรื่องก็เล่นเป็นคนคนสนิทของบ้านพระเอกเขาแล้วก็ จนก็ไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่แต่ว่า
อุ้ยนะซึ่งขัดกับจริงๆมาก
<laughs> ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับคู่วุ่นลุ้นแผนรักครับ
ใน อ่า สวัสดีครับสบายดีไหมครับ เป็นคนที่มี คือบางคนเนี่ยเราจะอยากคุยแต่ข้างหน้าเขาแต่ว่าเป็นคนที่เราก็อยากคุยข้างหลังเขาสบายดีไหมครับผม แหมช่วงนี้ไม่ค่อยโดนแดดนะข่าวเชียว
ค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนะฮะทบทวนอีกทีครับ ทักทายคุณผู้ชมหน่อย
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ จิ๊บคีตภัทรค่ะ <laughs>
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องเล่นเป็นลีน่าค่ะ เป็นสาวเอาแต่ใจตัวเอง เป็นลูกคุณพ่อที่มีสตังค์แล้วโดนตามใจมาเยอะ แล้วก็ไปเรียนเมืองนอกมา ก็เลยจะเป็นคนแบบค่อนข้าง spoil อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ นะในเรื่องนี้คนที่คนที่ จะมีตัวละครที่มาจากเมืองนอกหลายตัว สังเกตตัวละครที่มาจากเมืองนอกเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ คือเราจะเป็นคนหัวสูง
อืม
<laughs> เป็นคนหัวสูง ไม่ใช่สูงด้วย character ไม่ได้สูงด้วยรสนิยมนะสูงด้วยหัวจริงๆเป็นเรื่องเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง
ค่ะ ถนัดเลยค่ะ
ซึ่งเคยเล่นบทอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ จริงๆเล่นมาหลากหลายค่ะ คนเอาเด็กเอาแต่ใจตัวเองขี้วีนอะไรอย่างเงี้ยก็
คนดูเกลียดไหม
คงหมั่นไส้มากกว่าค่ะ <laughs> ไม่รู้จะเกลียดหรือเปล่า แต่ว่ามันน่าหมั่นไส้ค่ะ character ตัวนี้
เตรียมตัวรับมือกับความเกลียดของคุณผู้ชมไง
ถ้าเกลียดแล้วหมั่นไส้จริงๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อืมจะเล่นให้เกลียดยิ่งกว่าเดิม
อืม ดีเลยค่ะ ต้องเอาให้ถึงขั้นนั้น
อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามเรื่องนี้วีนเหวี่ยง ฟัดเฟิดกับนางเอกแน่นอน
<laughs> ค่ะ แล้วจริงๆแบบ ไปเรียนไปเรียนเมืองนอกมาแป๊บเดียวเอง แต่ว่ากลับมาเนี่ยพูดไทยไม่ชัด
ใช่
จะพูดไทยแล้วก็ไทยคำอังกฤษคำจะอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปมาแป๊บเดียวเองนะ
อ่า
อืมแทบจะลืมภาษาไทยอยู่แล้วลีน่าเนี่ยค่ะ
อ
ตืลกด้วย
ม เรื่องนี้สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนค่ะติดตาม
เป็นแบบแนว comedy ด้วยนะ
ใช่ค่ะ แต่หนูว่าจะเป็นไม่ได้ comedy กับเขา แต่มันจะตลกเพราะนี่แบบจะซีเรียสจะแบบเยอะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คนอื่นก็จะตลกกันไป
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย
<laughs> ค่ะ ฝากละครเรื่องคู่วุ่นลุ้นแผนรักด้วยนะคะ ฝากติดตามทุกคนเลยค่ะ
ชอบผู้ชายอ้วนๆไหม ชอบไหม
ก็อบอุ่นดี
ชอบชอบผู้ชายแบบอารมณ์ดีไหมชอบไหม
สำคัญมากเลยค่ะเรื่องอารมณ์ค่ะ
ต้องต้อง ผู้ชายหัวสูงๆชอบไหม
อืมไม่เป็นไรดีกว่าเพราะว่าสูงพอแล้ว
<laughs> แหมมาถึงคีย์แหละเออหาทางหลอหาทางรอดได้ดีจริงๆเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะครับผม อย่างน้อยก็ได้รู้ว่า สามอย่างในสองอย่างของเราใช่โอเค